คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อ หวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาออก เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า ตัวเด่นสุดของเราก็พลาดไปนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดเข้าที่เลขเก้า มาสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่ง สามและหกพลาดไปนะครับ สูตรที่สองมาเลขเจ็ดเลขเก้า สูตรที่สามก็หลุดไปถือว่าจับพลาดนะครับ เราจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณสูตรนี้ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่มันเข้านี้เราก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรนี้ก็จะยกมาใหม่ เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันใหม่ สูตรมีอยู่ว่า ร้อยบวกสิบบน ร้อยบวกสิบบน ได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่ เราจะได้เลขเด่น สองตัวมาหนึ่งตัว ร้อยคือเลขหก สิบบนคือเลขเก้า หกบวกเก้าได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า ห้าบวกหกคงที่ได้สิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมาก็ที่เลขห้า ต่อไปเจ็ดบวกสอง สองตำแหน่งนี้นะครับ เจ็ดบวกสองได้เลขเก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า งวดต่อมาเข้าที่เลขเก้าบนล่างเลยนะครับ ต่อไป เก้าบวกเก้าได้สิบแปด ก็ใส่เลขแปด แปดบวกหกคงที่ ก็ได้สิบสี่ก็ใส่เลขสี่ งวดต่อมา เข้าที่เลขแปดนะครับ ต่อไปเก้าบวกสอง คือร้อยบวกสิบบนนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่ ก็ได้เลขเจ็ดใส่เลขเจ็ด เพราะฉะนั้นหวยลาวพัฒนาของเราเด่น เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำสูตรไหลให้ดู สูตรเลขไหล เลขจะไหลศูนย์และเก้า จะไหลเลขเก้าเลขศูนย์ เลขเก้า เลขศูนย์เลขเก้า เลขศูนย์ เลขเก้าเลขศูนย์เลขเก้าเลขศูนย์เลขเก้าเลขศูนย์ เลขไหลเก้าศูนย์ งวดต่อมา เข้าที่เลขเก้านะครับ เก้าศูนย์งวดต่อมา เข้าที่เลขศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ งวดต่อมา เข้าที่เลขเก้า เก้าศูนย์งวดต่อมา เข้าที่เลขเก้า เพราะฉะนั้นเลขไหลงวดต่อไปเก้าและศูนย์ ใครจะเอาเลขเก้าเลขศูนย์ไปจับก็ได้นะครับ แต่เลขเด่นเราได้เลขหนึ่งและเลขเจ็ด เลขไหลได้เลขเก้าและเลขศูนย์ แล้วก็จะมาใส่ ลาวพัฒนา วันที่สิบ เมษายนหกหก เลขเด่น ได้เลขหนึ่ง เลขเจ็ด สูตรเลขไหลเลขศูนย์และเลขเก้า เด่นสูตรที่สามได้เลขสามเลขสี่ แอดจะฟันสูตรเด่น ข้างต้นให้เหมือนเดิมนะครับแต่ใครจะเอาเลขไหลไปจับก็ได้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็ได้เก้า เก้าสาม เก้าสี่หรือแบบนี้ก็ได้ แต่แอดจะฟันเลขเด่นให้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่ ฟันให้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ เลขหนึ่งและเลขเจ็ดคือตัวเด่น ส่วนเลขศูนย์กับเลขเก้าคือเลขไหล ก็จะฟันให้ข้างหน้า ที่เด่นๆก็จะมีเลขเก้าเลขศูนย์ จะเด่นมากกว่าสูตรที่สาม ก็เลยฟันให้สูตรที่หนึ่งนะครับ แต่ชุดรอง ก็กันไว้ด้วยชุดรองจะมีสี่ชุด ชุดเด่นสี่ชุด ก็ตามนี้นะครับ ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ กดค้นหาตามนี้ แอดลงหวยไทยไว้ให้หมดแล้ว หรือกดลิงก์เขียวๆใต้คลิปไว้ ก็ได้ แอดวางไว้ให้ แล้วกดติดตามไว้ด้วย อ้ายเซียงสตูดิโอช่องนี้จะวางหวยไทยนะครับ ลงไว้ให้หมดแล้วแหละสรุปไว้ให้แล้ว ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ เอส เค หนึ่งสองสามแปดแปดแปด นี่คือกลุ่มไลน์นะครับ วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย